ท่ามกลางความเงียบสงบของคืนคริสต์มาสในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทุกคนกำลังเตรียมตัวสำหรับวันฉลองที่กำลังจะมาถึง แต่ในค่ำคืนที่มีหิมะโปรยปรายอย่างหนาวเหน็บนี้ กลับมีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นในป่าใกล้ๆ บ้านเก่าหลังหนึ่งถูกทิ้งร้างมายาวนานตั้งแต่ครั้งที่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หรือพูดถึงมันอีก แต่คราวนี้กลับมีเสียงเบาๆที่ดังขึ้นมาจากในบ้านหลังนั้น ณ ที่แห่งนั้นเริ่มมีสิ่งแปลกปลอมบางอย่าง เริ่มต้นเคลื่อนไหวราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง หมู่บ้านนี้ชื่อซินเวอร์บลู เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขาลึก เมื่อถึงช่วงคริสต์มาส หมู่บ้านจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวสะอาดอย่างงดงาม เด็กๆมักจะเล่นหิมะและสร้างตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกสนาน แต่ค่ำคืนนี้มีความเงียบสงัดที่ไม่ปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงเกมที่เด็กๆมักเล่นกัน คงเหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านป่าที่อยู่ใกล้เคียง บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างอยู่ในป่านี้มีชื่อว่า บ้านฮาร์เปอร์ สร้างขึ้นโดยตระกูลฮาร์เปอร์เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ตั้งแต่ครั้งที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครลืม ตระกูลฮาร์เบอร์ถูกฆาตกรรมในคืนคริสต์มาสที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นผู้ลงมือ แต่ทุกคนในบ้านเชื่อว่ามีวิญญาณของตระกูลฮาร์เบอร์ยังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น เคที่ เด็กหญิงวัย สิบสอง ปี เป็นเด็กคนเดียวที่มีความกล้าหาญมากพอที่จะเข้าใกล้บ้านฮาร์เบอร์ เธอเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็น และมักจะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน คืนนี้เคที่นอนไม่หลับ เธอนั่งอยู่หน้าต่างในห้องของเธอ มองออกไปยังบ้านฮาร์เปอร์ที่อยู่ไกลๆ เสียงเบาๆจากในบ้านนั้นทำให้เธอรู้สึกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เคที่ตัดสินใจออกจากบ้านของเธอ เธอใส่เสื้อกันหนาวและผ้าพันคอ แล้วเดินเท้าออกไปยังบ้านฮาร์เปอร์ หิมะที่ปกคลุมหนาทุกอย่างทำให้การเดินทางยากลำบาก แต่เคที่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอเดินไปเรื่อยๆตามแสงจันทร์ที่ส่องผ่านเมฆหนา เมื่อเธอมาถึงบ้านฮาร์เปอร์ เคที่เห็นว่าประตูบ้านเปิดออกเล็กน้อย เธอกลั้นลมหายใจและค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านมีแสงไฟเพียงเล็กน้อยจากเทียนไขที่วางอยู่ตามห้องต่างๆ เคที่เดินสำรวจไปเรื่อยๆ และพบว่า ในบ้านมีภาพวาดบนผนังที่แสดงถึงความทรมานของคนในบ้านนี้ ภาพนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ราวกับว่ามีชีวิต เสียงเบาๆที่เคยได้ยินกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เคที่ตามเสียงนั้นไปจนถึงห้องนั่งเล่น ที่นั่นเธอพบกับเด็กชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ เขามีผมสีบรอนซ์และตาสีฟ้า มองเหมือนคนที่มีชีวิต แต่เมื่อเคที่มองใกล้ๆ เธอรู้สึกถึงความผิดปกติของเด็กคนนี้ เธอคือใคร เคที่ถามด้วยเสียงเบาๆ เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเคที่และยิ้ม ฉันชื่อเฮนรี่ เขาพูด ฉันเป็นลูกชายของตระกูลฮาร์เปอร์ เคที่รู้สึกหนาวเหน็บจับใจ แต่เธอกลับรู้สึกอยากรู้มากขึ้น ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ล่ะ เฮนรี่บอกเรื่องราวของเขา เขาเล่าว่าในคืนคริสต์มาสเมื่อหลายปีก่อน ครอบครัวของเขาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือ แต่เขาเชื่อว่าเป็นเพื่อนบ้านที่อิจฉาตระกูลฮาร์เปอร์ วิญญาณของเขาและครอบครัวยังคงถูกกักขังอยู่ในบ้านนี้ จนกว่าพวกเขาจะได้รับความยุติธรรม เธอจะช่วยเราได้หรือไม่ เฮนรี่ถามด้วยความหวัง เคที่รู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นในเสียงของเฮนรี่ แม้เธอจะกลัว แต่เธอรู้ว่าเธอต้องทำบางสิ่งเพื่อช่วยวิญญาณของตระกูลฮาร์เปอร์ เธอตกลงที่จะช่วย และเริ่มต้นการค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนคริสต์มาสเมื่อหลายปีก่อน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดิน เคที่หันไปมอง และเห็นร่างเงาของคนหลายคนเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด มันคือวิญญาณของตระกูลฮาร์เปอร์ที่กำลังเฝ้าดูเธอ เคที่รู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับอีกแล้ว เธอต้องช่วยพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน และคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขา ก่อนที่คืนคริสต์มาสจะสิ้นสุดลง